1.9 แคปเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเลย วันนี้เสี่ยยะจัดให้กับค่างวด 4,500 บาทจ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับ รูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับเฟอร์รารี่ติดแก๊สจ้ะ นี่เลย นี่คือ 1.9 L Blue Power 2017 รถคันนี้ลูกค้าขับมาขายจากศรีสะเกษเข้ามาที่หน้าโชว์รูมเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายเป็น LED แม็ก TE 37 เป็นก้านยก แม็กยางยังใหม่ๆอยู่เลยครับผม ภายในสวยกริบครับผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะเลยดูดิผ้าหลังคาอยู่ฝั่งนู้นยังไม่ถอดไม่แกะเลย สวยๆเลย
แมสนั่นก็แถมมา
แมสก็แถมให้เผื่อลูกค้าที่ซื้อไปต่อใช้อะไรเงี้ย
ใส่ต่อ
เออใส่ต่อ เจ้าก็เกินไป หัวนงหัวน็อตเดิมๆครับ รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่คว่ำนะครับตะเข็บเดิมจ้า สวยๆเลย รถบ้านแท้100%ครับคันนี้กับ 1.9 L Blue Power 2017 เจ้าของเดิมรู้ดูแลดีมาก กระบะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ไลเนอร์โคตรสวย โอ้โห 2017 พ่อแกขับมาตอนประมาณ 10 โมงนะครับ มาขายกันเนี่ยนะ บอกนาทีด้วยไหมเผื่อไปซื้อหวยเออเผื่อแบบหวยสิออกแต่เจ้าสิถูกเลขเงินล้านมาซื้อเงินสด
ใช่ ใบหวยบ่
ใบหวย 10โมง49มั้งถ้าข่อยจำบ่ผิดคันนี้มานะเลขไม้160,000จ้ะรถสวยรถเดิมจ้ะบริษัทก็ซื้อเลขทะเบียนเอาเด้อพี่น้องเด้อนะเพื่อสิถูกเงินล้านมาซื้อรถน้ำข่อย สวยๆ ดูดิ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด 4,500 บาทจ้ะ ปีนี้ออกรถไปก็ยังบ่ทันต้องผ่อนเด้อพี่น้องเด้อขับฟรียาวๆไปก่อนนะ10มื้อโอ้ครับหน่อยเนี่ย เอาอย่างสิเอาต่อให้เอาประมาณกุมภามีนาปี 67เด้อจังผ่อนค่างวด 4,500 บาทจ้ะเอาเบิ่งห้องเครื่องเลยจ้ะพี่น้องจ๋าห้องเครื่องเดิมๆสวยๆบ่ทันได้ล้างเด้อแต่สังเกตมาร์คช็อคดูดิมาร์คช็อคมาร์คช็อคแต้มสีดูดิยังสวยอยู่เลยเครื่องโคตรแห้งเลยรถเดิมดูดิหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงร่องแก้มเดิมหมดจ้ะโอ้สวยกับ All New 1.9 L Blue Power 2017 นะ ราคาเงินสด 400,000 กว่าบาทครับผม ออกรถ0บาท บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้ทุกอาชีพเสี่ยยะจัดให้ 4,500 บาท 6 เดือนแรก หลังจากนั้นค่างวด 8-9 พันบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวจ้า แจ๋ว